ผู้ชมนะครับ
เขียนแค่ y 3
วันนี้เราจะมาเล่น Happy Wheel นะครับ ก็ไม่ได้เล่นหรอกเน็ตกากไป ก็แค่จะมาสอนเล่น
กากโคตรเลยโคตรแหลกเลยอ่ะ
เนี่ยที่นิ้วกลาง
นี่อะไรวะเนี่ย
เล่นในโทรศัพท์ได้ก็บุญเหลือแล้ว อ้าว
อ่ะ
เอาเวน
ใช้เมาส์
ทำไมมันโม่อะ ไอ้ที่ผมเข้าครั้งก่อนมันไม่ demo เอา demo ก็ demo
โกย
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 เดี๋ยวเครื่องแม่งได้แหลกอีก
โกย
เข้าเว้
ชัวร์
มึงให้ทำโกย
ย เอา
โกยโกยโกย
ให้หนาวอะ
กดเพย์ now
เพเฉยๆนะ
เลือกพ่อลูก
เออพอ
พ่อลูกสอง
ไม่เอาไม่ชอบ
ลูกแม่งหา
เออ
แม่งเกรียนด้วย
หา
แต่มันสามารถดูลูกได้
ดูดีดีเอเลนแปลงเป็นกิ้งกา วู้
ในคอมก็มี
เฮ้ย
นะครับส่วนวิธีเล่นคืออันนี้ครับ ทำให้เป็นเหมือนผม
ทำยังไงล่ะครับ คุณเป็นเกมเมอร์คุณต้องอธิบายผู้ชมด้วย
set up แค่นั้นแหละบาย วู้
โกย
เอามา
โกยก่อน
ก่อน
แต่มันก็เล่นไม่ค่อยดีประเด็นเลย
มาถึงโกยกลับหัวก่อน
เออแม่งกระตุกเครื่องเพราะคอม
ไปในคอม
แม่งจะดีก็
พิมพ์ y 3
นี่ครับกดแล้วก็อย่างนี้ แล้วคุณก็เลื่อนไปเรื่อยๆมันมี
ในคอมพิมพ์ y 3แล้วก็เลื่อนลงมา
up down บ้าอะไรของมันเนี่ยแหละ
Up and down
up
up and down up and down ในออกกี้ชอบพูด and down
up and down up and down
เพื่อนกูแม่งไปเจอประยุทธ์วันนี้
เจอที่
อะไรวะอะไรวะเยาวชนดีเด่นเว้ยเยาวชนดีเด่นมากเนี่ยห้องพ่องพ่องพ่องเอากระดาษมาแดกแล้วกูอ่านในใบยืนเป็นสุรุษพรมแดงกู กริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยพอง แต่จะเขียนกลับไม่มากพอไม่เอา
ขอลาไปก่อนนะครับ
โอ้แค่เนี้ย
ก็แค่นี้
แล้วเบื่อมากเกมนี้
อ๋อ แล้วก็แอปที่ต้องใช้ก็คือไอ
คอฟฟิน ไอ้นกขุนทองอ่ะ ไอ้ puffin free อ่ะไม่โดนเสียตังค์
อย่างเงี้ ย แต่ใช้ได้แค่7 วันแต่มันไม่จำไอดีละก่อนหรือยังวะ
ไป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 พิวใคร